สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TarnLittleTarot นะคะ วันนี้หมอตาลจะมาอ่านไพ่เล่าเรื่องนะคะ ว่ามาดูว่าเป็นสถานการณ์ความรักของใคร ใช่สถานการณ์ความรักของคุณหรือเปล่า ทุกครั้งเวลาหมอตาลอ่านไพ่ทาโร่ยิปซี oracle card แม้กระทั่งข้อความ นี่คือดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เลือกรับแต่คำแนะนำดีๆ ไปเป็นแนวทางไปเป็น guideline ในการดำเนินความสัมพันธ์ของตัวคุณเองนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวทักเข้ามาที่ช่องทางไลน์นะคะ รายละเอียดมีลงไว้ให้นะคะ ทักเข้ามาสอบถามได้ วันนี้จะมาอ่านด้วยสองสำรับก็คือ ทาโร่หนึ่งแล้วก็ Oracle Card หนึ่งนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะมีหัวข้ออะไร เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ก่อนที่เราจะไปเราก็จะมาเปิดวันที่เกี่ยวข้องลัคนาราศีที่เกี่ยวข้อง อาจจะเป็นดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณหรือใครคนนี้ก็ได้ ถ้าไม่มีไม่ขึ้นไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ทาโร่อีกครั้งหนึ่งนะคะ มาเริ่มกันเลยเนาะ รายละเอียดในการดูดวงส่วนตัวนะคะ ใต้ชื่อคลิปนี้มีค่ะ พอจบคลิปจะมีค่ะ แม้กระทั่งหน้าโปรไฟล์ของหมอตาลมีค่ะ ทักเข้ามาสอบถามได้ถ้าคุณสนใจนะคะ ยังไม่พร้อมค่ะ แต่อยาก ถามก่อนได้ไหมได้ค่ะนะ เอาที่เอาช่วงเวลาที่คุณพร้อมสะดวกใจที่จะทักมานะคะ พลังงานวันในวันนี้มีวันพฤหัสและวันศุกร์ค่ะที่เกี่ยวข้อง ลัคนาราศีอาจจะเป็นดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ที่สิงห์พฤษภมีน ธนู เมษ พิจิกค่ะ พลังงานตัวเลขนะคะ หนึ่ง สอง ห้า หก แปด เก้า สิบสอง ยี่สิบเอ็ดค่ะ สิบหก หกสิบเอ็ด สิบเก้า เก้าสิบเอ็ด ยี่สิบห้า ห้าสิบสอง ห้าสิบเก้า เก้าสิบห้า นะคะ หกสิบแปด แปดสิบหก ห้าสิบแปด แปดสิบห้า ประมาณนี้นะคะ ถ้ามีเพิ่มเติมที่ทาโร่เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ค่ะนึกถึงเลย คุณอยากรู้ความคิดความรู้สึกหรืออยากให้ไพ่บอกเรื่องราวความรักสถานการณ์ใดนะคะ หลับตาลงทำสมาธินะคะ มาค่ะ พร้อมหรือยังคะ ขออนุญาตอธิษฐานก่อนนะคะ ขออนุญาตนะคะ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของพวกคุณทุกท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปในวันนี้ ขอให้ไพ่สำรับนี้บอกเรื่องราวสถานการณ์ความรักของพวกคุณนะคะจำไว้ว่าพลังงานที่เราอ่านกันอาจจะมีตรง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ บางคนน้อยกว่านี้ บางคนมากกว่านี้นะคะ ก็เลือกรับแต่สิ่งดีๆ เป็นคำแนะนำไปละกัน ขอเปิดห้าใบก่อนนะคะ อืม ไพ่ค่อนข้างที่จะอ่านยากนิดนึงนะคะสำหรับนี้นะ หมอตาลเห็นถึงพลังงาน แอล จี บี ที คิว มาแรงใบแรกเลยอะ ขอเปิดห้าใบเนาะ ความรักในวันนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมี passion มากๆ passion คืออะไรคะหมอตาล passion คือความต้องการ ความเสน่หา การ อืม ความหลงไหล ใคร่รักอะค่ะ ในเชิงแบบว่าลึกซึ้งอะค่ะ ประมาณนั้นนะ Lover เกิดขึ้นนะคะ เป็นพลังงานความรักที่แบบ เจอกันปุ๊บ ถูกใจ ถูกชะตานะคะ เป็นในลักษณะแบบนั้น Nine of Swords อืม passion มาเต็มค่ะ การแสดงออกถึงความรักความสัมพันธ์อะ การอยากครอบครอง การอยากอยู่ด้วย การติด skinship การอยากมี moment เนี่ย มาเต็มเลยค่ะ พลังงานความรักวันนี้ การตัดสินใจนะคะ อ๋อ พลังงาน เดี๋ยวนะ ขอเปิดก่อนนะ ขอเปิดก่อน ไพ่อ่านยากนะคะ ทำไมอ่านยากคะหมอตาลคือ มัน เอ่อ ไพ่ พี่ไพ่ไม่ได้ความหมายอาจจะไม่ได้ออกมาตรงกับต้นฉบับสักเท่าไหร่นะคะ อืม ขอดูนิดนึง เป็นสถานการณ์ความรักในลักษณะใดคะ หนึ่งคน คนคนนี้กับคุณยังไม่ได้เป็นอะไรกันนะคะ เจอกันแต่เกิดการตกหลุมรักชอบพอนะคะ อยากสานสัมพันธ์ใดๆก็ตามนะคะ อืม เป็นในลักษณะแบบเพิ่งเจอกัน แล้วก็เพิ่งได้คุยกัน เพิ่งได้สานสัมพันธ์กันค่ะ อาจจะไม่ใช่ระยะเวลาเนิ่นนานนะคะ อาจจะรู้จักกันประมาณ สอง เดือน หก เดือนนะคะ อยู่ราวๆไม่เกิน สอง ปีนะคะ ที่คุณได้รู้จักกับคนคนนี้ ระหว่างนั้นมันมีโมเมนต์ที่ดีค่ะ เอ่อ เสียงหัวเราะรอยยิ้ม คำพูดการกระทำอะไรที่แสดงออกเลยว่าว่าชอบว่ารักที่มีต่อกันนะคะ มันถึงคราวที่จะต้องได้ตัดสินใจไหมนะคะ กับการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ เป็นในทิศทางไหนคะ อืม เดี๋ยวขอเปิดอีกห้าใบนะคะ ว่าจะเป็นไปในทิศทางไหน คุณกำลังได้เจอคู่แท้นะคะ ไพ่คู่แท้เกิดขึ้น เป็นรักทางเลือกที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณให้ได้เลือกให้ได้ตัดสินใจสำหรับใครคนนี้ เขาหรือเธอคนนี้ล่ะค่ะที่ผ่านเข้ามา ตอนแรกอาจจะยังแบบ ไม่ได้แสดงว่าฉันชอบเธอ ฉันรักเธอ หรือฉันรักเขา ฉันชอบเขา อาจจะไม่ได้แสดงขนาดนั้น เพราะมีในเรื่องของหน้ากาก การปิดบัง การซ่อนความรู้สึกขึ้นมานะคะ แต่จะต้องมีเหตุได้ ตัดสินใจ เปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางที่ เด็กดาบ Hermit โอ้โห โอเค ไพ่ดีนะเนี่ย ดีมาก โอ้ย ดีจริงๆค่ะ พลังงานความรักในวันนี้ ห้าเหรียญเป็นพลังงานที่มีความสุขนะ ห้าเหรียญเป็นพลังงานที่มีความสุขมาก ใต้สำรับคือ โอ้โห ใต้สำรับดีค่ะ เดี๋ยวขอวางไว้มุมนี้นะคะ จะอ่านทีเดียวนะ โอเค เริ่มกันเลยเนาะ อ่ะ คุณเจอกันกับคนคนนี้เนาะ ผ่านระยะเวลา สอง เดือน หก เดือน ไม่เกิน สอง ปีนะคะ ที่ได้รู้จักกัน ทำความรู้จักกันนะคะ เกิด Destiny ค่ะ เกิดพลังงานการตกหลุมรัก พรหมลิขิตคุณและเขารู้สึกได้นะว่าทั้งคู่รู้สึกตรงกัน ใช่ เอ่อ มันผ่านระยะเวลาเนาะ การทำความรู้จักกัน พูดคุยศึกษาคบหาดูใจกัน และเป็นพลังงานที่มันเป็นความรักระหว่างเราสองคนนะคะ ไม่มีพลังงานตัวเลือกทางเลือกมือที่สามใดๆเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะคะ พลังงานความรักในวันนี้มีแค่คุณและเขา เธอและฉันอะไรประมาณนั้นนะคะ อาจจะเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส ได้นะคะ เพราะไพ่ก็ขึ้นนะคะ ถึงคราวที่จะต้องมีการ เปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นี้เกี่ยวกับความรักครั้งนี้หนึ่งให้มันมีความชัดเจนค่ะ ใบสุดท้ายคือ judgment ความชัดเจน การเป่าประกาศ การทำให้ได้รู้ว่าเนี่ยแหละ ฉันจะเปิดตัวแล้วนะ คนนี้แฟนฉัน เออ คนนี้คนจากที่เคยเป็นคนคุย หรือคบหากันในสถานะพี่เพื่อนพี่น้องอะไรใดๆก็ตามนะคะ นี่แหละถึงเวลาแล้วที่จะต้องชัดเจนนะคะ คนคนนี้ช่วงนี้มีเรื่องให้ต้องคิดหนักในเรื่องของคุณ เพราะว่าถ้าเขาไม่ทำอะไรหรือไม่ได้ตัดสินใจอะไรให้ความชัดเจนแล้วนะ เขารู้สึกว่ามันช้าเกินไปแล้วนะคะ เออ อย่าปล่อยให้เวลามันเนิ่นนานไปเลยนะคะ เพราะว่าทุกวินาทีทุกนาทีมันมีค่านะคะ ไม่อยากปล่อยไม่อยากให้ มันมันรอนานมากกว่านี้นะ คืออะถ้าพูดง่ายๆคืออยากอยากมีอะไรที่มันลึกซึ้งมากกว่านี้นะคะ มากกว่าคุย มากกว่าแชท มากกว่าโทร มากกว่าไปทานข้าวดื่มกาแฟ ทานอาหารอะไรใดๆด้วยกันนะคะ หรือว่า มากกว่าแบบแค่มองกันไปมองกันมาอย่างเงี้ย มันต้องมากกว่านี้แล้วนะคะ ถึงเวลาที่คนคนนี้ต้องตัดสินใจ หมอตาลเชื่อว่าเขาหรือเธอคนนี้มีรูปคุณอยู่ บันทึกรูปภาพ บันทึกวิดีโอนะคะ ถ้าในสื่อโซเชียลออนไลน์ของคุณเปิดเป็นสาธารณะ หรือคุณโพสต์สาธารณะใดๆนะคะ คนคนนี้มีนะ เราคอยดูคุณมานานแล้วนะ หมอตาลเชื่อว่าเขาหรือเธอคนนี้รู้จักคุณมานานแล้ว คุณและเขารู้จักกันมานานแล้ว นานกว่าที่จะมาสานสัมพันธ์นะคะ คืออาจจะรู้จักเออคนคนนี้นะ เขาเป็นใครทำอะไรอยู่ที่ไหน เพียงแต่ว่าช่วงเวลาที่ได้รู้จักกันน่ะยังไม่ได้มีโอกาสดีๆที่จะพูดคุย หรือสานสัมพันธ์ หรือทักทาย หรือคุยอะไรกันที่มันมากลึกซึ้งเนาะ คนคนนี้เป็นคนที่รักใครรักจริงและชัดเจนนะคะ เขาอาจจะช้าหน่อยนะ ช่วงเวลาที่ได้รู้จักกันได้เจอกันใช่ไหม อาจจะช้าอย่างเช่น การ take action จากฝั่งเขาเนี่ยช้า เพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างคิดเยอะอะค่ะ คิดเยอะพิธีรีตองอะค่ะ ไม่ทำอะไรที่มันเป็นการล่วงเกินคุณมากจนเกินไป เป็นคนที่มีความให้เกียรติคุณมากๆนะคะ เฝ้าดูคุณอยู่ห่างๆนะคะ support คุณอยู่ห่างๆอะไรแบบนี้นะคะ มีความหวังดีให้คุณค่ะ การ support การดูแลการอยากเอาใจใส่เนี่ยมีให้คุณอยู่เสมอนะคะ เขารักคุณมากนะ เขาหรือเธอคนนี้รักคุณมากๆนะคะ คุณอาจจะยังไม่รู้แต่พี่ไพ่บอกว่ารักมากค่ะ รักมากในแบบที่อยากดูแล อยาก support อยากให้ความชัดเจนกับคุณเลยทีเดียว ความรักของคุณอ่ะมันจะค่อยๆไปเป็นตามเอ่อมันจะค่อยเป็น step นะคะ ค่อยๆพัฒนากันไป ค่อยๆสานสัมพันธ์ ค่อยๆทำความรู้จักกันไป จะไม่รีบร้อนแบบว่า รู้จักกันคุยกันปุ๊บปั๊บ แล้วก็โบ๊ะบ้ากัน <laughs> โบ๊ะบ้านะ เข้าใจนะ เออนะโบ๊ะบ้ากันแล้วก็ แล้วก็หมด passion แล้วก็นิ่งเงียบห่างหายอะไรเงี้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ความรัก ของคุณนะคะ ไม่ใช่ความรักในแบบนั้นนะคะ แต่ความรักในครั้งนี้จะเป็นในลักษณะค่อยๆเปิดใจเรียนรู้ทำความรู้จักสร้าง moment สร้างบรรยากาศนะคะ คือเขามีเขาเรียกว่าไหนเขาเรียกว่าอ่าการมีแบบแผนในการสานสัมพันธ์นะคะ คือไม่ได้เล่นๆน่ะหรือว่าหวังผลประโยชน์ในเรื่องของ body หวังผลประโยชน์ในเรื่องของทรัพย์สินไม่มีค่ะสำหรับคนคนนี้มีแต่ความหวังดีให้คุณเลยนะคะ โมเมนต์ต่างๆ ถ้าคุณเห็นจากภาพนะคะ ถ้าคุณเห็นจากภาพหรือเห็นจากการ์ดทาโร่เนี่ย การที่คนคนนี้เขาน่ารักนะ เขาหรือเธอคนนี้น่ารักนะ เขาเป็นคนที่แบบชอบ support แฟนนะคะ ชอบ support คนรัก ชอบทำให้เอาอกเอาใจ เออ คุณกำลังได้เจอคนรักที่แบบ อืม น่าอิจฉาจ้ะนะ เขารักคุณในแบบที่แบบยกย่องคุณนะ ให้เกียรติคุณ จะไม่ทำอะไรที่มันเป็นการล่วงเกินหรือละเมิดสิทธิ์อะไรของคุณมากจนเกินไป หรือไม่ได้รับความยินยอมจากคุณนะคะ คนคนนี้นะ คุณรู้สึกนะ คุณรู้สึกแต่คุณคุณเฉยอะหมอตารู้สึกว่าคุณเฉย คุณไม่ค่อยแสดงอาการอะไรกับเขามากจนเกินไปนะคะอ่ะมันถ้าถ้าเป็นฝ่ายผู้หญิง ถ้าคุณเป็นผู้หญิงมันก็มันเป็นเรื่องธรรมดานะ ที่เราจะรักษามารยาทหรือ ความเป็นกุลสตรีไว้นะคะ แบบ ไม่ได้รุก เธอรุก ฉัน ฉันรับอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นในลักษณะเออดูเชิงกันอะดูเชิงกันไปก่อนอะไรอย่างงี้นะคะ ดูความจริงใจ ดูความชัดเจน ดูกับสิ่งที่คุณพยายามให้ฉัน เธอพยายามให้ฉัน อะไรประมาณนี้นะคะ เป็นความรักที่ค่อนข้างโรแมนต์มากนะคะ ความรักในวันนี้ค่อนข้างโรแมนติก ค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนกับ บทละครนะคะอ่ะเป็นแบบนี้ค่ะ ถามว่า มันจะมีเหรอคะในชีวิตจริงคนแบบนี้มีนะคะ เพียงแต่ว่าคนบางคน คุณบางคนอาจจะยังไม่ได้เจอคนลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะ คนที่แบบไม่รีบ ฉันไม่รีบ ฉันไม่รีบในความสัมพันธ์ ฉันไม่ล่วงเกินเธอหรือเขา ฉันให้เกียรติ ฉันให้สเปซนะคะ แล้วก็ฉันจะคอย support ดูแลเธอกับเขาอยู่ห่างๆนะคะ ให้กำลังใจ ทำนู่นทำนี่ให้นู่นนี่นั่นนะคะ ในชีวิตจริงมีไหม มีค่ะ คนแบบนี้แต่อาจจะน้อยมากๆนะคะ ในสังคมทุกวันนี้นะคะ สังคมทุกวันนี้ ความรักส่วนมากนะคะ หมอตาลขออนุญาตพูดตรงๆ จะมาในรูปแบบของผลประโยชน์ซะส่วนใหญ่นะคะ เธอมีอะไร ฉันก็ให้ในสิ่งที่ตอบแทนอะไรประมาณนี้เนาะ ความรักทุกวันนี้จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะ ความรักที่เป็นโรแมนติกโรแมนต์แบบนี้หายากมากๆนะคะ แต่ว่าถามว่ามีไหมมีเนาะ มีค่ะ ถ้าใครเจอยินดีด้วยนะคะ คนที่รักคุณแบบถวายตัวถวายใจขนาดนี้นะอ่ะเรามาดูวันที่เกี่ยวข้องนะคะ มีวันอะไรขึ้นบ้างจ๊ะ ถ้าใครไม่อินข้ามได้นะ ใครไม่อินกับสถานการณ์ความรักในวันนี้ข้ามได้ เพราะว่าคุณอาจจะยังไม่เคยเจอ และคุณอาจจะยังไม่เคยสัมผัสความรักแบบนี้ แต่มันมีอยู่จริงค่ะ คนวันอาทิตย์ค่ะที่ขึ้นมานะคะ คนวันพุธค่ะ คนวันพฤหัส คนวันศุกร์นะคะที่ขึ้นมานะ ลัคนาราศีที่ไพ่ขึ้นนะคะ คือมี เมถุนค่ะ มีธนูนะคะ แล้วก็ มีน พิจิก เมษ สิงห์ พฤษภค่ะ พลังงานความรักในวันนี้เนาะ ธาตุที่โดดเด่นที่หมอตาลเห็นชัดมากๆนะคะ ขออนุญาต ดูนะคะ อืม ธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลมเมถุนตุลกุม ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุดินพฤษภกันมาก่อน คือมันครบอืม คือพี่ไพ่เขาขึ้นครบ ทั้งสี่ธาตุแหละนะคะ เพียงแต่ว่า ความโดดเด่นของธาตุอ่ะมันมันถัวเฉลี่ยเนาะคือมีทุกธาตุคนเราจะมีทุกธาตุในร่างกายนะธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟธาตุไม้อะไรอย่างนี้นะคะ เพียงแต่ว่าช่วงเวลานั้นอ่ะคนคนนี้เขาคิดและรู้สึกกับคุณอ่ะเป็นธาตุอารมณ์ไหนนะคะเป็นโมเมนต์ช่วงเวลาอารมณ์ไหนสมมติ ถ้าเขาอยู่ในช่วงคนที่เป็นธาตุลมนะคะก็จะเป็นช่วงที่เขากำลังครุ่นคิดครุ่นคิดในเรื่องของคุณการตัดสินใจความสัมพันธ์นู่นนี่นั่น แต่ถ้าเขาอยู่ในช่วงที่การ หลงรักตกหลุมรักการอยากแสดงความรักเขาก็จะเป็นในลักษณะความอ่อนโยนนะคะธาตุน้ำอะไรแบบนี้เนาะหรือการอยากมี passion ความเสน่หาความต้องการอะไรในตัวคุณถ้าถ้าเกิดช่วงเวลาที่เราเปิดไพ่แล้วเขาเป็นธาตุไฟก็จะเป็นในธาตุแบบนั้นนะคะส่วนในธาตุดินเป็นคนที่แบบ support แบบว่าไม่ค่อยแสดงออกทางด้านความรู้สึกแต่ฉันจะอยู่ตรงนี้เสมออะไรแบบนั้นเนาะประมาณนี้ค่ะเรามาดูสถานการณ์ความรักนะคะที่ไพ่สำรับนี้นะคะจะบอกออกเกี่ยวกับ คุณและเขานะ มาดูว่าไพ่ไพ่ Oracle Card สำรับนี้นะคะไพ่ Angel นะคะ นางฟ้าสำรับนี้อยากบอกอะไรเกี่ยวกับสถานการณ์ความรักของคุณกับคนคนนี้จะมีเหตุการณ์ทิศทางความสัมพันธ์เป็นแบบใดเช่นใดต่อคะ ใครเจอแล้วยินดีด้วยนะคะอ่ะ Momento ค่ะความสัมพันธ์ที่เป็นสิ่งที่ลืมไม่ลงจำได้มีความหมายต่อความรู้สึกนะคะแล้วก็คุณน่ะตัวคุณน่ะรู้ไหมตัวคุณมีความหมายต่อเธอหรือเขาคนนี้มากๆนะคะเป็นคนที่พิเศษมากๆทรายสัญญาณค่ะคุณจะเจอกันผ่านช่วงไหนคะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณ เอ่อ ได้ยินได้เห็นได้ฟังตัวเลขบทเพลงอะไรซ้ำๆวนไปวนมาในชีวิตช่วงนี้บ่อยมากนะคะนั่นแหละนะคะ คุณจะได้เจอกับคนคนนี้นะคะรวมทั้ง natural evolution เห็นไหมความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะตามสเต็ปตามขั้นตอนของการเป็นคนรักคนคุยคนรักคู่ชีวิตนะคะไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนฉะนั้นให้ความรักครั้งนี้ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติอย่าไปกดดันอย่าไป รุกเร้าจนเกินไปนะคะค่อยๆทำความรู้จักค่ะคนเราต้องค่อยๆศึกษากันนะคะทำความรู้จักกันเธอเป็นยังไงเขาเป็นยังไงอะไรแบบนี้เนาะ Proposal ค่ะคำยืนยันคำสัญญานะคะเป็นในรูปแบบว่าความรักของคุณมันจะยกระดับขึ้นอีกขั้นหนึ่งแน่นอนนะคะออกมายืนยันสักขนาดนี้นะไม่ต้องรีบนะความรักของเธอและเขาคนนี้มันจะค่อยๆเป็นไปตามสเต็ปแล้วก็คนคนนี้สักวันหนึ่งนะถ้าคุณอยู่ในช่วงเวลาที่เรียนรู้กันแล้วเนาะอยู่ในสถานะที่เริ่มจะชัดเจนแล้วเขาอาจจะเข้ามาคุกเข่าแบบนี้ก็ได้นะคะขอเป็นแฟนนะคะอะไรแบบนี้เลยนะคะใครที่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะจะเข้ามาแบบนี้แหละนะยินดีด้วยเลยนะเออ ใบนี้ค่ะ อ๋อ soulmate เขาคือคู่คุณ เขาคือ soulmate ก็เกิดขึ้นนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่ soulmate lover ก็เกิดขึ้นที่ทาโร่นะคะ และ soulmate ก็เกิดขึ้นเขาคนนี้คือคู่คุณ เนื้อคู่ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ขึ้นอยู่ว่าคุณจะชอบเขาหรือเธอคนนี้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะคะอ่ะมาดูใบต่อไปเขาบอกว่า you are worthy ค่ะ คุณเป็นคนที่มีคุณค่าสำหรับเขาหรือเธอคนนี้เสมอ คนคนนี้ค่อนข้างให้เกียรติเนาะ อย่างที่บอก เขาค่อนข้างให้เกียรติ ค่อนข้างทะนุถนอม ค่อนข้างดูแล ค่อนข้างเอาใจใส่ ค่อนข้างอยาก support คุณนะคะ เป็นคนที่ไม่ทำอะไรที่วู่วู่วู่วามจนเกินไปในความสัมพันธ์นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่รักคุณมากนะคะ แคร์ในเรื่องของสังคมนะคะ หน้าตาชื่อเสียงกลัวไปทำร้าย หรือคุณได้รับข้อครหาคำติฉินนินทาอะไรแบบนี้นะคะ เขาค่อนข้างแคร์คุณนะอ่ะบางคนที่ยังไม่ได้ปล่อยวางอดีต หรือบางคนน่ะ คุณและเขาอาจจะเจอกันอยู่ในช่วง เอ่อ เพิ่งจะทะเลาะกับแฟน อ่ะ คุณอาจจะมีความสัมพันธ์อยู่ หรือเขาอาจจะมีความสัมพันธ์อยู่เนาะ เป็นช่วงที่แบบระหองระแหงจะเลิกไม่เลิกหรือใดๆอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าเขาจะ support คุณอยู่ข้างๆนะ ในสถานะเพื่อน ในสถานะคนรู้ใจ ในสถานะที่ปรึกษาไปก่อน และอยากให้คุณปล่อยวาง อะไรที่มันเป็นความเสียใจความ toxic ในชีวิตของคุณใช่ไหมคะ เอ่อ อยากให้คุณปล่อยวางและละทิ้งมันนะคะ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเองอะไรประมาณนั้นเนาะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกนะ เขาจะคอย support อยู่เคียงข้างคุณ อยากให้คุณเข้มแข็งและเติบโตได้อีกขั้นหนึ่ง อีก step หนึ่งนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกเนาะ Holiday ค่ะ ช่วงวันหยุดเนี่ย วันหยุดที่ใกล้จะถึงนี้นะคะ ช่วงอะไรนะ หยุดยาวเนาะ สงกรานต์ เออ ไม่ต้องสงกรานต์ค่ะ เอ่อ วาเลนไทน์ เออ วาเลนไทน์ก่อนเนาะ ค่อยไปสงกรานต์ แต่ภาพมันเป็นในลักษณะแบบหน้าร้อนอะเออ หน้าร้อนนะ อาจจะได้มี moment ดีๆร่วมกัน ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ได้ไปเที่ยวด้วยกัน ได้ไปปาร์ตี้ด้วยกันนะคะ อาจจะมีการชวนไปอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับชีวิตคู่ หรือเพื่อเพิ่มรสชาติให้กับความรักความสัมพันธ์นะคะ เหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ และใบนี้เขาบอกว่า manifesting the one ค่ะ คนคนนี้หรือเธอนะคะ เขาหรือเธอคนนี้แสดงความต้องการ แสดงความปรารถนาเพียงแค่คุณนะคะ ว่าเขาต้องการคุณเป็นแฟน เป็นคนคุย เป็นคนรัก ไม่ได้มองหาใครคนอื่นนะคะ การ manifest the one ก็แสดงยืนยันเลยว่าฉันต้องการเธออะไรแบบนี้นะคะ ต้องการคุณแค่คนคนเดียว และความรักที่แท้จริงอ่ะ มันจะมาหาคุณนะคะ เร็วๆนี้ไพ่บอกว่าความรักที่แท้จริงของคุณจะมาถึงนะคะกำลังมาถึงแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้เจอ สุดท้ายเขาบอกว่า forgiveness ค่ะ บางคนยังไม่ปล่อยวางในเรื่องคนรักเก่า บางคนยังอคติ ยังเก็บความรู้สึกไม่ดีนะคะ ที่คนรักเก่าเคยทำไว้ ฉะนั้น คุณจะเก็บไว้ทำไมอ่ะ ถ้าในเมื่อ มันไม่ได้กลับมารักกัน หรือต่างคนต่างไปต่างคนต่างเลิกแล้ว ฉะนั้นปล่อยวางนะคะ อย่าไปยึดถือ อย่าไปยึดมั่น ปล่อยมันไปนะคะ มันจะทำให้คุณได้รับอิสระและทำให้ใจคุณได้เปิดรับคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ฉะนั้น เลือกที่จะต้องปล่อยวางได้แล้วนะคะ ปล่อยให้ความรักมาความรักครั้งใหม่มาบำบัด หัวใจมาเป็นพลังงาน healing ฮิวใจให้กับตัวคุณเองได้นะคะ ตัวคุณสามารถเปิดรับความรักดีๆเข้ามาได้แล้วนะคะ บอกตัวเองนะคะ ใครที่ยังคิดอคติยังคิดลบว่าความรักดีๆไม่มีอยู่จริง คนดีๆไม่มีอยู่จริง ก็คุณยังไม่เจอไง คุณยังคิดลบคิดอคติกับตัวเองอยู่เลย ฉะนั้น ไม่ต้องคิดบวกค่ะ ไม่ต้องโลกสวยด้วย แค่อย่าคิดลบ อย่าอคติแค่นั้น คุณจะใช้ชีวิตง่ายขึ้นนะคะ นี่คือคำแนะนำที่หมอตาอยากฝากบอกนะคะ เอ่อ อันนี้ละกัน สุดท้ายท้ายสุดนะคะ คุณอยากรู้ว่าคนคนนี้รักคุณไหม นะคะ หรือเขารู้สึกยังไงกับคุณ ให้ดูที่การกระทำค่ะ ที่เขาแสดงออก ที่เขาอยากให้คุณ ที่เขาอยากสื่อสารกับคุณนะคะ การกระทำสำคัญมากกว่าคำพูดค่ะ ดูที่การกระทำเป็นหลักค่ะนะคะ คำพูดสำคัญไหมคะหมอตาล คำพูดก็สำคัญค่ะ ถ้าคำพูดคำนั้นเขาทำได้จริงนะคะ เขารักษาสัญญาได้จริงๆ ก็สำคัญเช่นกัน เพียงแต่ว่าการกระทำเราจะเห็นได้ชัดเจนที่สุดนะคะ ไม่ว่าความรักของคุณจะเป็นเช่นไร แต่ขอให้คุณ มีวิจารณญาณในการใช้ชีวิตทางด้านความรักนะคะ อย่าใช้อารมณ์มากจนเกินไป เราจะต้องมีสติอยู่ตลอดนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ และนี่คือสถานการณ์ความรักของใครคะ ใช่สถานการณ์ความรักของคุณหรือเปล่า ถ้าใช่หรือใกล้เคียงก็เปิดใจเปิดรับพลังงานดีๆไปนะคะ วันนี้หมอตาลนำความสุขมาให้กับทุกคนแล้วเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งกันไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อจากนี้นะ เวลาหมอตาลลงคลิปเนาะคุณก็จะได้รับชมเลยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ทุกการสนับสนุน ทุกการให้กำลังใจ ทุกการน้อมรับพลังงานดีๆนะคะ ทุกคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์ให้กำลังใจน้อมรับก็ดี ขอบพระคุณจริงๆค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณอีกเช่นกันนะคะ ใครที่ support หมอตาลมาผ่าน คิว อาร์ Code ช่องทางนี้นะคะ กราบขอบพระคุณจริงๆค่ะ แม้กระทั่งลูกดวงส่วนตัวนะคะ ที่มีเข้ามาเกือบทุกวันเลยนะคะ ขอบพระคุณจริงๆ หรือถ้าใครอยาก support ผ่านช่องตาล Little Tarot นะคะ ด้านล่างนะคะ ปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณที่เป็นรูปหัวใจ support ได้นะคะ ผ่านช่องทางนี้ วันนี้ขอให้คุณมีความสุขค่ะ แล้วก็มีความสุขมากขึ้นมากขึ้นทุกๆวัน เจอคนที่ดีคนที่ใช่ในเร็ววัน วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ